กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ชาวไร่ชาวนาเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้อง มาเบิ่งคอกควายบ้านๆอีกคอกหนึ่ง อ่ะคุณพ่อครับแนะนำตัวจักหน่อยนะครับ
กล้วยผมซื้อนายประยุนนพคุณ
อ่า นพคุณ
อ่า
วันนผู้
อยู่วันนภูหมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่งอ่ามันเลี้ยงควายจักปีแล้วพ่อ
กล้วยมันสิบกว่าปีและเบื่อ
สิบกว่าปีวะเดี๋ยวนี้มีจักตัวก็พ่อเดี๋ยวนี้
มีสาม
อ่าสามตัว สามตัว สามตัวตัวแม่บ่
ตัวผู้ตัวผู้
ลูกลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้
อันนั้นอันอันอันนั้นตัวแม่นบ่
ตัวแม่
ตัวแม่จักปีแล้วครับเนี่ย
กล้วยสามปีเบื่อกล้วยสามบ่ฮอดถึงสามปีกล้วยสองปีกว่า
สาม ว่าสองปี อันลูกลูกเพิ่นบ่หันน่ะ
ลูกเพิ่น
อ๋อ ลูกเพิ่นตัวผู้ โอ้คืองามเด้อพ่อ
งามเพื่อนตัวมีนั่นเนี่ยมีดีกรีเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เข้าไปเบิ่งหน่อยนะครับ ตื่นบ่น้ออย่าตื่นเด้อหล่าเด้อ เออโอ้แม่อยากตื่นครับโอ้ลูกงามครับลูก พ่อเพิ่นอันตัวได้ก่อนพ่อ
โอ้เพิ่นขายไปแล้วกล้วยเพิ่น
อืมของผู้ใดเหรอ
ของของพ่อใหญ่นุ้ย
โอ
งามปานหยังกล้วย
้ ลูกพ่อใหญ่นุ่ย
อืม
ลูกควายพ่อใหญ่นุ่ยควายพ่อใหญ่นุ่ยเป็น
อืมก็ซึ่ง
เป็นเป็นลูก
ของพ่อเปียก
ของพ่อเปียกโอ
อืม้
แมนอยู่ครับแมนอยู่ โอ้บ่บ่มันบ่หลานโลเงินบ่เนี่ย
โลเงินนั่น
หลานโลเงินตี้เนี่ยแต่ว่างซั่นน่ะเพราะ
โลเงินละ
เพราะว่าช่วงหนึงของพ่อเปียก เราเอาโลเงินมาไว้นำเราอยู่ช่วงหนึง โอ้ตัวผู้งามครับพี่น้อง ใบหูงอนครับ
มันก็ได้เดือนหนึง
มันแข็งมันค่ะเดือนหนึงบ่เนี่ย
เดือนหนึง
ป๊าดมันเรียนล้นเหลือเกินแท้ ด
เดือนหนึงี
บักละมีซื้อว่าบักลาเนี่ย
บอกปีไหม
ไอ้โอ้น้องปีใหม่
ปีไหม
โอ้พี่น้อง สะออน บังตาครับคุณ ไฟเลี้ยวก็มีเด้อพี่น้องไฟเลี้ยวเพิ่นข้างตาเพิ่นน่ะหั่นน่ะขาวๆน่ะ ไฟเลี้ยวแต้มแต้ม แข้งขาโอ้ขอท่าครับขอท่า
งามเบิดนะ งามเบิดงามเบิด
งามงาม อัน
ให้ลูกดีนะเพื่อน
เออเอาแม่นี่ดิพ่อแม่นี่ดิ
แม่ตัวนี้ซื้อมาเจ็ดหมื่นเพื่อจะของเก่าละเพื่อจะของละ
ว่าเจ้าของ
อืมไปซื้อกลับขึ้นมา
ไปซื้อเอาขึ้นมา
ซื้อขึ้นมา
อืม
เอาเจ็ดพัน
อืม จักปีแล้วพ่อตัวนี้
สามปี
สามปี
เพื่อสามปี
ได้ลูกได้ลูกไป
บ่ทันมีลูก
ท่านได้มีลูกท่านได้เสื้อเงินบ่
บ่ทันได้เสื่อง
ท่านได้ผสม โอ้เอา
ผสมแล้วแต่สิติดบ่ติดนะ
เอา ผสมให้ล่ะ
ผสมมันของตัวหมุน
อืมกล้วยพ่อใหญ่หมุน
เพื่อไปหมุน
อืม แต่จักมือละ
โอ้ยมันได้ห้าหกเดือนแล้วเบื่อ
ผสมมันเนี่ย
ผสมมาเนี่ย
มันมีอาการบ่ล่ะ
บ่บ่มีอาการเลย
ห่วยถ้าบ่มีอาการมันก็สิบ่ติดอยู่บ่
จากทางมันบ่ติดนะย่านมันบ่ติด
อืมโอ้ยแต่ของข่อยก็ ของผมก็
ย่านมันติดแล้วย่านมันพลาดนะ
ของผม วันที่ยี่สิบแปดนี่ก็สิฮอด ยี่สิบมื้อก็สิครบรอบ จักสิเป็นจั่งใด เอาผสมของอัน
ของไผ
วันดอนย่างพ่อใหญ่แอดบ่
ของพี่แอดของพี่แอด
เออพ่อใหญ่แอดเออ
ของพี่แซมพี่แซม
พ่อใหญ่แอดบัก
อุดรธานี
ลุงลุงเจริญลุงเจริญ
อืม
ลุงเจริญจักสิเป็นจั่งใด จะเก็บเป็นจังไดก็เบิ่งไปซะกัน <laughs> เพิ่นก็ให้ซ้ำอยู่ดอก อื
ซ้ำแล้วเนาะ
ม โอ้ อันนี้ มีขวัญพ่อคอมเลยขวัญโอ้ขวัญพี่น้องขวัญ เขาเอิ้นขวัญหยังกับพ่อนี่
หน้าผาก
นี่นี่นี่ตรงนี้ สองสองคดนี่ขวัญใต้ตานี่เอิ้นขวัญหยังน้อ
มันใต้ตาอืม
ขวัญสองทางบ่
มันตัวมันส่ง
ขวัญสองทาง
กระบาลแตกมันอยู่เทิงมันได้กระบาลแตก
กระบาลแตกมันสิอยู่พี่
อืม
กระบาลแตก อันนี้อยู่นี่
อืมหู้หู้หู้สามอ่องคือกัน
จักอ่อง โอ้ โหโห สามอ่องข้อแตกบ่
อืมสามอ่อง
จับได้บ่
ไอ้มันคุ้นๆนึงเลย
อ่าละจับดิจับดิจับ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 
ยกเสิร์ชข้อขึ้นเสิร์ชข้อขึ้น
เออ <laughs> เบิ่งอ่องเลยโอ้อ่องข้อแตกอีเลีย อ่องข้อแตก
จบอยู่แข้งขามันดีอืม
แข้งขาดีครับแข้งขาใหญ่
แข้งขาไงดูไง
ไว้หันได้ล่างบ่ปล่อยบ่พ่อ
บ่บ่ปล่อยเสีย
มันจะปล่อยเที่ยวบ่
บ่ได้ปล่อยเสียมันจะอยู่กับคอก
อืมอืม นี่ก็ครอบ อืม
ปล่อยบ่ได้
มีผู้มาอันนั้นแล้วบ่
ฮะ
มีผู้มาถามมากล่าวบ่
โอ้ยมีผู้ถามอยู่หรอกไม่อยากขาย
บ่
ขายบ่ได้ มันมีหน่อยตัว
ขายบ่ได้ มีน้อยตัวเนาะ
อืมมีหน่อยตัว
โอ้แม่นั่นก็คักอีหลีแม่นั่นก็ได้ อันนี้ผสมไปเนี่ย
มันผสมหัวก็ได้หัวก็
อ
นั่นื
ม ยังไงเนาะ
ได้หนีก็ดีแล้วบุ
อืมพอก็ได้เดือนเดียว
อืมก็ได้เดือนเดียว
ละโอ้จะบายแล้วบาดเนี่ย ได้บายน้องปีใหม่แล้วเนี่ยโอ้ คุณตัวผู้ครับโอ้งามงามงามหลานโล่เงินครับ นี่หลานโล่เงิน ของพ่อเปียกโอ้
ตกประมาณ
ของพ่อเปียก ครับผม โอ้มันจากอยู่ในคอกแล้วพี่น้องเด้อมันจากมืดได้จากน้อยครับ อดสมอดสาเบิ่งเอา โอ้แม่เพิ่นก็ให้ลูกดีเลยตัวนี้ก็ได้เนาะ
อืมให้ลูกดีอยู่มา
เบิ่งแม่ก็
แม่ขี้ไล่อยู่ตัวให้ลูกดี
อืม แม่บ่สูงปานใดเนาะ
แม่ว่าสูงร้อยสามสิบมั้งเนี่ยว่า
แม่ร้อยสามสิบแต่ว่าให้ลูกดีครับ อืม
โอ้ละละโอ
พุ่นน่ะ
้
โอ้โอ้โอ้
ไอ้ต้องต้องเหรอ
ระวัง เอ้า ตายควายยังไงก็มีสนมาแม่เนาะวันนี้เนาะว่ามันควายว่าแม่นมันมาต้นนี่ มีสนมาแม่ความ นั่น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 ระวังนะพอเอ้ย บ่ได้บายโยนบ่
โอ้ได้บาย
เออมันต้องบายจง โอ้ สียาวเลยพอ
เงาอยู่สีเงาอยู่สีไงอยู่
สีใหญ่ขึ้นสียาวเลยนี่ ลำตัวสียาวเลยนี่ เบิ่ง เบิ่งสัตว์เบิ่งส่วนแล้ว อืม
ว่าถึงเลยผ้าออกเถอะ
ได้พาออกบ่
อือผ้าออกเลยเนาะ
อืมมันออกบ่ได้
บอกว่าเนี่ยรุ่นปีใหม่มาเนี่ย
อืม
ไอ้ที่หวังในผ้าเลยเนาะ
มันโต มันออกมันโตใหญ่แล้วมันบ่
โอ้ยมันบอกหัวออกก็ได้เนาะ
อืม
ได้ได้โจ๊กได้ดึงออกมาเลยเนาะ
อืม อืม เบิ่งพี่น้อง
บักรู้ใส่แพทย์สัตว์นั่นแหละก็
แม่บ่ปานใดดอกแต่หัน ให้ลูกอัศจรรย์อีกนี่ก็ได้ <laughs>
เหลือแม่นี่แล้วก็สิทำมันให้ลูกแม่นี่ละ
เกินตัวอี อืมยังแม่นี่บาทนี่โอ้แม่นี่ก็ท่ายดีแล้วครับคุณน่ะ
ให้ดีอยู่
ท่ายงามท่ายดี แม่นี่ก็ได้ โอ้มันอยู่ในอัน คอกครับมันอยาก มืด ขวัญมีขวัญพร้อมเด้อพี่น้องขวัญดีพร้อม
อืมมันจะไปใส่เดี๋ยวนี้
อืม อืม
ตั้งแคะเนาะ
มันตื่นมันตื่นผมมันตื่นผม อืม มันน่ะขวัญ วันขวัญขวัญตกสวงบ่
ลบสอง
เออ โอ้ตกสวงเอ้ยเกือบถึกสวงครับ ขวัญเล่าแตกบ่เพิ่นว่าพ่อใหญ่
อืม
อืม อ่ะ โอ้เขาเพิ่นเอิ้นเขายังครับเนี่ยพ่อใหญ่พ่ออยู่ฮู้บ่ครับ
เขาตกซ้อนด้วยซ้อนเป็นยังไงบุกเขา
อืมนี่ว่าเขาเขาขั้นซ้อนเพิ่นว่า
เขาก็ซ้อนละ
อืม ผมก็บ่ฮู้ อืมตา ไฟเลี้ยวเพิ่นก็ออกนิดๆหน่อยๆนะครับเนี่ยั
หัวห วหนุก
หัวโหนก โอ้ผมก็ คือว่าล่ะครับผมก็อะไร มีแต่ทายซื้อบ่จัก
เขาอยู่นี่แหละ
เขาดอกเพิ่นเขาจะเป็นทรงใดทรงใดผมก็บ่ฮู้ก็อาศัยนำพ่อนำแม่นี่แหละอะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆครับเด้อคุณพ่อนะครับมื้อนี้
เออ ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆที่มาถ่ายคลิปให้
ครับ ครับผมครับเพิ่นอยากโซ่ควายงามเพิ่นนี่พ่อพี่น้องท่านใดสนใจอยากมาเบิ่งก็มาเบิ่งเด้อครับเด้อ
เออ
อ่ะสำหรับมื้อนี้ก็
อืม
ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กด ลูกบักกระดิ่งให้นำมาเด้อครับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ
อืม